สบายดีสวัสดีครับตอนนี้อ้อมก็ยืนอยู่ที่สี่แยกอโศกนะครับตามชมนะ หลังจากฝนตกก็ทำให้บรรยากาศ ชุ่มเย็นนะทุกคนนะตอนนี้อ้อมก็ยืนอยู่ที่สี่แยกอโศกนะครับป้าพี่น้องครับมาเบิ่งหน้ามันนี้ก็ มาถ่ายแถวสี่แยกอโศกนะวันนะมาเก็บภาพบรรยากาศ สี่แยกอโศกว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนตามชมนะถนนหนทางจะสวยงามขนาดไหนเนาะ วันนี้อ้อมก็จะเข้าไปเก็บภาพบรรยากาศนักท่องเที่ยวหรือว่าชาวต่างชาติทุกคนว่าอยู่ในห้างเทอร์มินอลอโศกไม่ว่าจะ เยอะขนาดไหนหรือว่าเพิ่นจะชอบ รับประทานอาหารไทยขนาดไหนทุกคนนะ ก็รู้อยู่ว่าอยู่ห้างเทอร์มินอลสี่แยกอโศกนี่คือแบบ อาหารนี่คือแบบราคานี่ ย่อมเยามากๆนะโดนครับนะ เป็นราคาที่แบบคนไทยหรือว่าต่างชาติมาห้างนี้ก็คือแบบ พึงพอใจมากๆคนดูนี่ก็พาเก็บภาพบรรยากาศก่อนจะเข้าไปตรง ห้างเทอร์มินอลอโศกครับทุกคนครับ เคยความสวยงามมากคนดู โอ้โหดูทุกคน การรถวิ่งหรือว่าการขับขี่ของประเทศไทยนี่เห็นได้ชัดหรือว่า เห็นได้กับตาแล้วบอกว่าเป็น มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆนะท่านผู้ชมนะจะไม่วิ่งตัดหน้าหรือว่าแซงหน้าแซงหลังนะพงนะใครจะไปเลนไหนก็ต้องอยู่เลนนั้นตั้งแต่ ที่แรกแล้วก็ไม่ค่อยปาดไปปาดมาทุกคนนะบางคนเลี้ยวซ้ายเขาก็อยู่จะเลี้ยวขวาก็ต้องอยู่เลนขวาทุกคนนะจะเลี้ยวซ้ายก็ต้องอยู่เลนซ้ายนะคนนะเป็นภาพที่ สวยงามจริงๆนะท่านผู้ชมครับนะ ฝั่งนั้นก็เป็นนักท่องเที่ยวครับรอข้ามถนนเพิ่นจะมีไฟ จราจรนะครับที่คอยแจ้งเตือนสำหรับคนที่จะข้ามถนนเนาะ นี่อ้อมก็อยู่บนสกายวอล์กนะทุกคนครับ จะพาท่านผู้ชมไป ดูบนห้างเทอร์มินอลอโศกว่า นักท่องเที่ยวต่างชาติหรือว่าคนที่มาใช้ บริการห้างเทอร์มินอลนี้อาหาร จะถูกปากต่างชาติต่างชาติจะชอบอาหารไทยขนาดไหนทุกคนนะไปเดี๋ยวเราเข้าไป ห้างเทอร์มินอลอโศกกันเลยนะครับผมนะตอนนี้มอก็ เดินขึ้นมาตรง BTS สี่แยกอโศกครับผมแต่ว่าขอเก็บภาพบรรยากาศด้านนอกเนาะ สถานที่นี้เป็นสถานีที่ นักท่องเที่ยวหรือว่าคนไทยมารวมตัวกันค่อนข้างจะเยอะนะทุกคนนะ เพราะว่าข้างล่างมันจะเป็นรถไฟฟ้า MRT ใต้ดินนะผมนะ ฝั่งโน้นเนาะ แล้วก็ขึ้นมา ด้านบนมีนักท่องเที่ยวอยู่นะผมไป เดี๋ยวจะหาว่ามาเอาทุกคน โอ้โห คนเยอะมากครับผมนะ ส่วนมากก็จะเป็นนักท่องเที่ยวแล้วก็คนไทยบ้างเนาะแต่ส่วนมาก จะเห็นเป็นนักท่องเที่ยว ชาวจีนนะคนที่เพิ่น ขึ้นมาใช้บริการห้างในค่อนข้างจะเยอะนะไปเดี๋ยวเรา เก็บภาพบรรยากาศไป ข้างบนดีกว่าเนาะ ตัวแบบ เยอะไม่เยอะไม่รู้แล้วครับผมนะแต่ว่า เต็มทางเข้าแน่นอนนะผม
ขอบคุณค่ะ
ตรงเข้าห้างก็มีความตรวจเพื่อความปลอดภัยนะทุกคนครับ ว้าว ห้องก็จะได้ขึ้นบันไดเลื่อนนะทุกคน โอเคทุกคนตัดภาพมาข้างบนดูนี่ก็มีแต่ ร้านอาหารนะทุกคนนะส่วนมากก็ เป็นนักท่องเที่ยวนะต่างชาติที่เพิ่น เข้ามารับประทานนะตรงห้างนี้นะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงแถวศูนย์อาหารเนาะไปหาสั่งอะไรกินแล้วก็ จะเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้เห็นนะทุกคนครับ เยอะจริงๆครับผม นี่ช่วงเช้าๆนี่มันยิ่งเยอะเพราะว่าเขา มารับประทานอาหาร บริเวณนี้เยอะครับผม เดี๋ยวเราไป ชมบรรยากาศหรือว่าหา แลกตังค์แล้วก็รับประทานอาหารดีกว่าเนาะ ตัวทุกคน อาหารไทยมีความ นิยมมากๆครับผมนะ ท่องเที่ยวก็ รับประทานเยอะจริงๆครับผมนะ โอ้โห มากินข้าวนะ เพราะเป็นราคาที่แบบ ย่อมเยามากน้ำปั่นก็ ปกตินะแต่ปกติในห้างจะแพงนะทุกคน แต่ว่ามาบริเวณนี้ไม่ราคาที่แบบ โอเคมากคนดูคนนั่งกินเยอะมากครับ เอามาแลกเงินกันดีกว่าปะ นี่ครับออมก็ได้มาแล้วนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าจะกินอะไรตอนทุ่มครับ อาหารก็ชื่อว่ามีน่ากินเยอะมากผมนะ35 37นะ ชื่อว่าราคานี้ชื่อแบบ ดีมากๆครับทุกคนครับปกติอยู่ในข้างนอกยังจะแพงกว่านี้นะตอนนี้ก็จะเป็น อยู่ที่แบบอาหาร เขาเรียกว่าอะไรนะ ราดแกงเนาะ เราไม่รู้ว่ามอดจะกินอะไรเนาะ อันนี้จะเป็น น่าจะเป็นข้าวผัด
Okay, done.
น่าจะเป็นข้าวผัดครับอ๋อผัดไทยโอ้โห ต่างชาติรอผัดไทยเยอะมากครับผม เป็นน้ำกะปิโต ผัดไทยต่างๆ
What they do, you can't even buy cheeseburgers.
ผัดไทยดังไกลทั่วโลกนะทุกคนดูนักท่องเที่ยวกันต่อแถวกัน เยอะมากครับผมเนาะไปเดี๋ยวบอมขอตัดภาพมาดูฝั่งนี้เนาะเดี๋ยวบอมก็จะไปหาอะไรกินก่อน ดูครับผมต่างชาติแบบชื่นชอบอาหารไทยมากครับ ราคาแบบดีมากๆครับผมนะ อ้อมน่าจะกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่านะอ้อมน่าจะไปหา กินก๋วยเตี๋ยวดีกว่าครับ แต่ไม่รู้ว่าจะ หลับนะครับ เอาเป็น เรียกว่าเป็นข้าวต้มดีครับผมนี่นะ ราคาคือแบบดีมาก29 บาท40นะ45ถ้าจะแพงกว่าน่าจะประมาณ5 ถึง 60 70นะ ข้าวเหนียวมะม่วงก็มีครับผมนะ ตัดภาพมาฝั่งนี้น่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะเขาน่าจะกินเป็น ขอเป็นก๋วยเตี๋ยวเนาะเพราะว่ากินง่ายสุดแล้วครับ ไม่อยากกินยากหรือว่า ขอเป็น ข้าวหน้าเป็ดดีกว่าน่ากินมากหรือว่า45 บาทไม่แพง โอ้เดี๋ยวเราสั่งก่อน มีแต่ของน่ากินเท่านั้นครับ <laughs> แต่ ไม่รู้จะกินอะไรครับผมนักท่องเที่ยวก็เยอะมากครับผมนะ ขอกินราดแกงแล้วกันนะวันนี้ เก็บบรรยากาศดีกว่าครับผม โอเคทุกคนก็ได้มาแล้วเนาะขอเป็นกินข้าวหน้าเป็ดดีกว่าละ ไปเราไปหา ที่นั่งกันดีกว่าครับ โหคนเยอะมากครับผม ไม่รู้ว่าจะมีที่นั่งหรือเปล่านะครับแบบ ต่างชาติเยอะมากครับผมนะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะผมนะบนห้าง เทอร์มินอลอโศกนะผมนะ ส่วนมากต่างชาติก็เยอะเป็นพิเศษครับผมนะไป เดี๋ยวเราออกไปด้านนอกดีกว่าเนาะก็เก็บภาพบรรยากาศคนเห็นนะผมนะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำปั่นหรือว่าข้าวเหนียวมะม่วงก็มีแต่แนวน่ากินทั้งนั้นเลยนะผม โอเคครับออมก็ ได้มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เห็นแล้วนะว่านักท่องเที่ยวบริเวณในร้านเนี่ยก็ค่อนข้างจะเยอะนะผมนะใน ห้างเทอร์มินอลอโศกนะคือแบบ อาหารไทยนี่คือแบบว่า คือแบบ the best เลยนะสำหรับหมออ้อมนะเพราะว่าต่างชาติเพิ่นมา ในห้างนี้ก็คือเพื่อรับประทานอาหารไทย โดยเฉพาะนะผมนะแบบ เห็นแล้วก็คือแบบเยอะมากครับผมนะ ตอนนี้ก็ได้มาอัปเดตหรือว่ามาถ่ายเก็บภาพบรรยากาศ ให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะครับผมนะ คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับสบายดี